Sky lynx ไก่สี่ขาสุดเท่ที่มีร่างกายขนาดใหญ่ รูปร่างพิลึกต่างจากหุ่นตัวอื่นๆเขาได้โผล่มาใน Transformers Series Netflix ภาค Earthrise หรืออีกชื่อที่ผมเรียกลิเกจักรกล เขาถูกเนรเทศให้ไปอยู่ในจักรวาลที่ตายไปแล้ว จากน้ำมือของ Alpha Trion และเสียสละชีวิตตนเองเพื่อช่วยกลุ่ม Autobot เขาเป็น multi-component ที่มี 2 ร่าง แต่มีจิตสำนึกเดียว วันนี้เราก็จะมารีวิว Transformer War for Cybertron Earthrise Commander Class Sky Lynx มาเริ่มต้นกันด้วยร่างพาหนะของเขา เพราะตัวนี้มีร่างแปลงเยอะพอสมควร นี่คือยานอวกาศที่มีชิ้นส่วนเพิ่มเติมมาติดเอาไว้ คุณสามารถเอาออกจากกันได้ ตัวยานนั้นสวยเอาเรื่อง เป็นร่างยานไม่กี่ตัวที่ไม่ค่อยมี panel line texture ขาวมีมากกว่าหนึ่ง อย่างปลายปีกทั้งสองข้าง nose cone บวกกับ detail เครื่องจักร แถมมีโลโก้ Autobot ที่เป็นขอบทอง ด้านข้างของยานมีตัวอักษรเขียนให้เหมือนนาซาส่วนบริเวณหน้ายานเป็นคำว่า Magnificent ด้านหลังมีไอพ่นเทอร์โบ ตัวปีกนั้นมีปัญหาในการประกบ เพราะมันปิดไม่แน่น แถมใต้ยานก็มีล้อ 3 จุด นั่นหมายความว่ามันแล่นบนพื้นได้ ชิ้นส่วนทั้งสองมักเกิดเหตุการณ์เมื่อเวลาเอามาต่อรวมกัน มักจะประกบกันไม่ค่อยแน่น โดยผมมี trick คือ ข้างใต้ยานตรงนี้จะมีชิ้นนี้ โดยเราต้องให้มันเสียบกับรูตรงนี้ก่อน แล้วค่อยทำอย่างนี้ เท่านี้ตัวยานก็ล็อกกันแน่นสนิทแล้ว แถมตัวฐานก็มีล้อด้วย แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็ Commander Class ตัวอื่นๆที่ผมยังมีนะตอนนี้นะครับ อย่าง Jetfire กับ Armada Optimus แล้วก็มาถึงการแปลงร่างที่แทบจะไม่ค่อยมีความจำเป็นเลย วิธีการแปลงร่างก็ง่าย นี่คือร่างฐานทัพแบบเดียวกับ Tidal Wave และ Armada Optimus ส่วนเสริมที่พวกทีมงานใส่เข้ามา เดิมๆนั้น Sky Lynx ไม่ได้มีร่างฐานนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ได้ชื่นชอบ Transformer ที่แปลงร่างเป็นสถานีรบเป็นการส่วนตัว Armada Optimus กับ Tidal Wave ผมแปลงร่างฐานครั้งล่าสุดก็ตอนอัด footage ไปใช้ในคลิป ตัวยานก็ล็อกไม่แน่นเลย ชิ้นส่วนสะพานนี้ก็เอาหุ่นที่มีร่างแปลงเป็นลักษณะเดียวกัน มาต่อรวมกันได้ feel แบบ Fortress Maximus ของลาย Titan Return นะครับ โอเคผมขอไปร่างอื่นเลยแล้วกัน การแปลงร่างของทั้งสองตัว simple สุดๆ ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากแบบตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไป ส่วนหัวร่างยานอาจต้องใช้แรงในการดึงออกมา ตัวนกรูปร่างดูตลก เมื่อครั้งแรกพบ คุณต้องเอะใจเกี่ยวกับความเสถียรภาพของเขา เพราะขาเขานั้นลีบแน่นอนครับว่ายืนไม่ได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมเอามายืนค้ำเท้า หรือให้มันยืนลักษณะแบบนี้ ปีกก็หลวมอยู่พอสมควร เวลากางปีกทีไรปีกร่วงตลอดเลย คอกับหัวของเขาคือจุดที่ผมชื่นชอบมาก หัวอ้าปากได้ ขยับลิ้นเขาได้นิดหน่อย ตัวลิ้นจะมีเหมือนปืนเล็กๆ ซึ่ง Sky lynx มีของแถมเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดแบบเดียวกับแมกมาทอนและโอเมก้าซูพีมให้จำนวนมาเท่ากันเลย ส่วนคอทุกชิ้นมีตะปูติดเอาไว้บวกกับข้อต่อเฟืองทำให้สามารถ มาถึงของเด็ดอย่างแมวป่า lynx หรืออีกชื่อสิ่งมีชีวิตสี่ขา ซึ่งตรงกันข้ามกับตัวนกที่ผมบ่นไป detail คมชัด หัวนั้นเป็นสีทองที่ดูพรีเมียม ปากก็อ้าได้กว้างกว่าตัวนก และมีส่วนที่เหมือนกันเลยคือ ลิ้นมีปืนติดไว้ เท้าทั้งสี่ข้างของเขา มีลักษณะเป็นล้อตีนตะขาบ ขาหลังก็สามารถถอดชิ้นส่วนนี้เป็นป้อมปืน สามารถใส่ blast effect ได้ ข้างหลังมีสองหาง ปลายหางเหมือนไฟหน้ารถ เนื่องจากนี่เคยเป็นร่างฐานมาก่อนทำให้มีปัญหา เวลายกขาขึ้น บางทีก็เผลอทำให้มันหลุดเนื่องจากข้อต่อมันล็อกกันไม่แน่น เรามาพูดถึงจุดขยับทั้งสองตัวนี้ ขอบอกเลยว่าข้อต่อส่วนใหญ่มีแต่เฟือง โดยผมจะไม่บอกนะ เพราะพวกคุณก็น่าจะรู้ว่าข้อต่อไหนเป็นเฟืองหรือไม่ เริ่มจากร่าง lynx กันก่อน หัวเป็น ball joint ปากเปิด ปิด คอยกไปมา ขาทั้งสี่ขายกขึ้น หมุน ต้นขาหมุนได้ เข่ายก ข้อเท้ายกขึ้น และยกข้าง ส่วนนกนั้น หัวเป็น ball joint ปากอ้าได้ คอยกไปมา2จุด ยกขึ้น2จุด ขาอ้า ยกขึ้นไม่ได้เพราะติดส่วนนี้ ยกลง ต้นขาหมุน เข่ายก ข้อเท้ายกขึ้น ลง และโยกเข้าหาตัว ปืนยกขึ้น โยกข้าง หมุน หางขยับได้ พับ ทั้งสองตัวอาจดูมีจุดขยับเยอะ แต่พอมาจับท่าก็ไม่ได้มีอะไรเด่นๆ นอกจากยืนเท่ๆ หรือท่าตลกๆ ตัวนกก็จับท่าได้อยู่ เพราะปีกของเขา ถ้าไม่ติดว่ามันหลวมอ่ะนะ พอมาพูดถึงขนาดทั้งสอง ถือว่าใหญ่เอาเรื่อง สเกลคือ Leader Class หรืออาจใหญ่กว่านั้น เมื่อเอาไปเทียบกับหุ่น Deluxe คุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ วูล์ฟเวอรีน อโซกา วัตสัน ออปติมัส เจ็ตไฟร์ อาร์มาดา ออปติมัส มาถึงร่างที่หลายๆคนรอคอย การแปลงร่างของมันก็เหมือนกับเราแปลงร่างเป็นร่างสัตว์แต่ครั้งนี้เอามาต่อรวมกัน ร่างรวมของ Sky Lynx นั้นอลังการจริงๆ เมื่อเอาความเด่นของทั้งสองร่าง ลดข้อด้อยของร่างนก แต่ร่าง Lynx ก็ยังมีปัญหาอยู่นะ ด้าน Articulation ก็เอาส่วนเด่นของทั้งสองร่างมารวมกัน และที่พูดถึงไม่ได้เลย ขนาดเขาอาจไม่สูงเท่า Jetfire แต่ก็ใหญ่มาก ความรู้สึกผมคือมันใหญ่กว่า Jetfire อีก พวกรายละเอียดต่างๆ ผมพูดไปหมดแล้ว ตอนที่เป็นร่างแยก ถ้าให้ผมพูดมันก็วน loop เหมือนเดิม ร่างยานสำรวจนั้นมีช่องเปิดใต้ตูดไว้ใส่พวกของเล็กๆ อย่าง Headmaster ได้ครับ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ Wolf Ahsoka Watson Optimus Jetfire และ Armada Optimus Commander Class ตัวที่ 2 ก็ยังรักษาความเจ๋งไว้ได้อยู่ ผมรอไม่ไหวเลยว่าตัวถัดไปซีรีส์ Kingdom จะเป็นยังไง มันเป็นตัวที่ครบเครื่องจริงๆ detail การแปลงร่าง จุดขยับ ลูกเล่นต่างๆ แถม Replay Value ก็สูงซะด้วย
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
ตอนนี้พวกคุณน่าจะเข้าใจแล้วว่าทำไม Commander Class เป็น size class ที่ผมชื่นชอบมากที่สุด นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Earthrise Sky Lynx โดยผมให้คะแนนตัวนี้เป็นเสียงจี่ไฟในกระทะเต็ม 10 นี่ก็เป็นอันสิ้นสุดของ Transformer War for Cybertron Earthrise Commander Class Sky Lynx ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่โจมาก ๆ ที่ได้ส่งหุ่นตัวนี้มาให้ผมรีวิว พูดตรงๆนะครับ ช่วงหลังมานี้ช่องผมก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยคือ เกือบทุกคลิปที่ผมอัพ มักจะเจอคนขอคลิปโน่นนี่นั่นอยู่บ่อยครั้ง และผมไม่ชอบการขอคลิปเป็นอย่างมาก ถ้าพวกคุณเคยเลื่อนอ่านเม้นต์ในช่องหลังๆมานี้ คุณจะเห็นผมตอบคอมเมนต์ที่ขอคลิปน้อยมาก ของเล่นบางตัวมันก็ไม่ถูกจริตผม หรือไม่มีหัวข้อให้พูดถึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะครับ มีอยู่ 2 ปัจจัยคือผมไม่มีหุ่นตัวนั้น กับไม่อยากรีวิวมันจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็แค่อยากจะระบายสิ่งที่ผมเจอมาในช่วงนี้เพื่อให้คุณเข้าใจ และที่สำคัญขอขอบคุณเหล่า supporter ผู้ใจดีที่ได้สมัครเป็นสมาชิกของช่องในช่วง Early Access ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับ และถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆในช่องของผม ก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยครับ